คิดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการ เวลาที่เราจะยิงปืนหรือว่าจะยิงธนูให้เข้าเป้าเนี่ย เราก็ต้องมองไปที่ศูนย์กลางนะคะ ไม่ใช่เล็งออกไปข้างนอกเป้า จะตีลูกกอล์ฟให้ลงหลุมได้ เราก็ต้องมองไปที่ธงปากหลุมค่ะ ก้มมองที่ลูกแล้วก็ตีออกไปถึงจะลงหลุมได้ ไม่ใช่ตีทีไรหันไปมองแต่แคดดี้แบบนี้มันจะตีโดนลูกได้ยังไงล่ะคะ อยากได้อะไรก็ให้โฟกัสถึงสิ่งที่ต้องการถึงสิ่งที่อยากได้ ไม่ใช่คิดไม่ใช่กังวลถึงสิ่งที่เราไม่ต้องการ อะไรที่คิดถึงได้สุดท้ายมันจะกลายเป็นความจริง อะไรที่เราคิดถึงได้สุดท้ายมันจะกลายเป็นความจริงนะคะ ถ้าอยากให้ลูกกอล์ฟลงหลุม ก็ต้องเห็นลูกกอล์ฟนั้นกลิ้งลงหลุมไปในความคิดของเราให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะตีลูกกอล์ฟออกไป ความสำเร็จมันเกิดขึ้น2ครั้งนะคะ ครั้งแรกมันจะเกิดขึ้นในความคิด และอีกครั้งหนึ่งมันจะเกิดขึ้นในชีวิตจริง ข้อที่2 มีปัญหาก็มีความก้าวหน้า เวลาสอบแล้วเราตอบปัญหาได้ เราก็จะผ่านการสอบ เวลาทำงานเราสามารถแก้ปัญหาในงาน หรือว่าทำโครงการใหญ่ๆได้ งานของเราก็จะก้าวหน้า สินค้าที่แก้ปัญหาให้คนซื้อได้เมื่อไหร่ สินค้านั้นก็จะขายดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวปัญหา เพราะมันจะมีความก้าวหน้าอยู่ในทุกปัญหาเสมอค่ะ แพ้พ่ายก็มีโอกาสปรับปรุงตัวใหม่ๆ เวลาทำอะไรไม่ได้ก็ให้ทำใหม่ ทำให้มันดีกว่าเดิม เจออุปสรรค เราจะได้มีโอกาสคิดหาทางแก้ไข ถ้าชีวิตทั้งชีวิตมันเรียบง่าย เราก็จะไม่เจอปัญหาอะไร แล้วเมื่อไหร่เราจะได้พัฒนาล่ะคะ จริงไหม ข้อ 3 คือรู้ความต้องการของตัวเอง ยิ่งค้นพบตัวตน ค้นหาความต้องการของตัวเองได้เท่าไหร่ ก็จะยิ่งสำเร็จได้ไวขึ้นเท่านั้นนะคะ เราเป็นใคร ทำอะไรได้ มีความสามารถอะไร ต้องการอะไร ต้องการเป็นอะไรในชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดว่าหาสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ยิ่งเจอเร็วเท่าไหร่ ก็จะได้ตั้งเข็มทิศให้ชีวิตไปในทิศทางที่ต้องการได้ค่ะ บางคนเกิดมาทั้งชีวิตยังตอบตัวเองไม่ได้เลยว่า อยากมี อยากเป็น แล้วก็อยากทำอะไรบ้าง ก็ยังคงใช้ชีวิตต่ำกว่าศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ตลอดเวลา ลองหาให้เจอว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เพราะในชีวิตของเรานั้นนะคะ when ไม่สำคัญเท่ากับ why เกิดเมื่อไหร่อายุมากหรือว่าอายุน้อยกว่ากัน มันก็ยังไม่สำคัญเท่ากับว่า รู้ว่าเกิดมาทำไม แล้วจะใช้ชีวิตเพื่ออุทิศให้กับสิ่งใดค่ะ ข้อ 4 ก็คือศรัทธาในความพยายาม เมื่อพยายามทำอะไรไม่ว่าจะทำได้หรือว่าทำไม่ได้ ก็ให้ชื่นชมในความพยายามที่ได้ทำนะคะ ในการแข่งขัน คุณซ้อมมาเต็มที่แล้วก็ให้สู้ให้เต็มร้อยนะ ถึงว่าต่อให้มันแพ้ ก็ควรที่จะภาคภูมิใจว่าเราได้ใช้ความพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว ดีกว่าไม่ได้สู้ เพราะรู้ว่าสู้ไปก็ไม่ชนะ แบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ใช้ศักยภาพหรือว่าไม่ได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ค่ะ และในการชื่นชมในความพยายามมันจะทำให้คุณนั้นมีศรัทธาในการที่จะพยายามต่อไป ไม่ใช่คอยแต่ชื่นชมใครในคุณสมบัติส่วนตัวที่เขามีอย่างเช่น รูปร่างหน้าตาเขาดี หรือว่ามีการศึกษาสูง หรือว่าร่ำรวยมาก เข้าถึงได้ ประสบความสำเร็จ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ เราจะมีความพยายามไว้ทำไมล่ะคะ ทุกความพยายามไม่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จได้ แต่ทุกความสำเร็จใดๆก็ตาม จะต้องอาศัยความพยายามทั้งนั้นเลย 4 วิธีอัปเกรดชีวิตให้ตัวเองนั้นดีขึ้น ข้อที่ 1 ก็คือการรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะคะ ถ้าคุณไม่ได้ปัดความรับผิดชอบ คุณจะมีความชอบธรรมในการใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ทำไม่ได้ก็ทำต่อไป ทำยังไงถึงจะทำได้ พ่ายแพ้ก็แค่กลับไปปรับเปลี่ยนแก้ไข เพื่อที่จะกลับไปชนะใหม่ให้ได้ ถ้าไม่โยนความผิดให้คนอื่น อำนาจในการใช้ชีวิต มันก็จะอยู่ในมือของคุณแบบเต็มร้อยเลยค่ะ แต่ถ้าเอาแต่ปัดความรับผิดชอบ คิดว่าคนอื่นผิดทุกอย่าง แต่ตัวเราเองนั้นไม่ผิด คุณก็ไม่มีสิทธิ์คิดแก้อะไรให้ดีขึ้นได้ ก็คุณไม่ผิดแล้วจะไปคิดที่จะทำอะไรล่ะคะ ชีวิตเนี่ยจะไปได้ไกลกว่า ถ้าเกิดว่าคุณกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ผิดของชีวิตตัวเองค่ะ ข้อ 2 ทำสิ่งที่สำคัญอย่างมีวินัย บางคนเนี่ยดูเหมือนกับทำอะไรตั้งเยอะแยะมากมาย แต่ก็ไม่เคยได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย นั่นก็เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าอะไรที่สำคัญต่อการทำนั่นเองค่ะ ให้เรียนรู้และก็ทำสิ่งที่สำคัญต่อความสำเร็จให้มันเสร็จก่อนให้ได้ แล้วเมื่อนั้นคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จค่ะ และการทำนั้นมันจะต้องเป็นการทำอย่างมีวินัยด้วย ก็คือว่าทำสิ่งที่ต้องทำแม้ในเวลาที่เราจะไม่อยากทำก็ตาม และก็ทำมันจนกว่าจะบรรลุเป้าหมาย อย่างนักกีฬาก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปวิ่งออกกำลังกายนะคะ ทั้งๆที่ไม่อยากจะตื่นด้วยซ้ำ นักเรียนก็ต้องไปเรียนหนังสือทั้งๆที่ไม่ได้อยากจะไป วินัยมันคือที่มาของความสำเร็จนะคะ การที่เราเห็นคนคนนึงเก่งกว่าเรา ไม่ใช่เพราะว่าเขามีพรสวรรค์อะไร แต่มันคือเพราะว่าเขามีวินัยมากกว่าเราก็เท่านั้นเองค่ะ ข้อ 3 สร้างภาพความสำเร็จในใจขึ้นมา คนเรานะคะจะเป็นอะไรก็ตาม เพราะว่าเราคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจงระวังความคิดของคุณให้ดีนะคะ คิดว่าทำได้ก็ทำได้ เราก็จะมุ่งมั่นที่จะทำอยู่ตลอดเวลา คิดว่าทำไม่ได้ เราก็ไม่อยากที่จะทำอะไรเลย เพราะว่าเสียเวลา จงสร้างภาพความสำเร็จให้มันแจ่มชัดขึ้นมาในใจ ภาพที่เวลาเจอปัญหา แต่คุณก็สามารถฟันฝ่ามันไปจนได้ ภาพที่ยืนขึ้นรับรางวัลท่ามกลางเสียงตบมือของคนส่วนใหญ่ ภาพที่ว่าคุณคือความภาคภูมิใจของพ่อแม่และคนที่คุณรักตลอดมานะคะ ไม่ใช่แค่คิดเท่านั้นนะ แต่ให้รู้สึกว่ามันเป็นจริง มันจะต้องเป็นความจริง จนคุณจะต้องโอ้ยิ้มและก็ขนลุกทุกครั้งที่เวลาคิดถึงภาพภาพนั้นค่ะ จงให้ภาพนี้มันแจ่มชัดขึ้นในหัวใจของคุณตลอดเวลานะคะ และอีกไม่นาน คุณก็จะเห็นว่าภาพทั้งหลายนั้นมันจะกลายเป็นความจริงค่ะ ข้อ 4 คือการเรียนรู้อย่างไม่รู้จบ ไม่ว่าจะจบอะไรมา การศึกษามันไม่ได้บอกว่าคุณมีความรู้แค่ไหนนะคะ เพราะการศึกษามันไม่ได้จบแค่ปริญญา1ใบ เนื่องจากความรู้ใหม่ๆมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นคุณจะต้องมุ่งมั่นที่จะศึกษาตลอดชีวิตเลยค่ะ บางครั้งการเรียนแค่ในตำราเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตำรานั้นล้าสมัยตั้งแต่เรียนยังไม่จบด้วยซ้ำไป การศึกษาภาคบังคับมันจะทำให้เราได้รับแค่ใบประกาศนะคะ แต่ถ้าอยากจะใช้ชีวิตให้เก่งฉกาจจะต้องศึกษาภาคสมัครใจด้วยค่ะ ทำสิ่งนี้ก่อนที่คุณจะยอมแพ้นะคะ ข้อที่1ก็คือการหาเหตุผลว่าทำไมถึงได้ทำ วันที่คิดจะหันหลังกลับ วันที่คิดจะถอดใจ วันที่คิดว่าจะไม่สู้อีกต่อไป ลองหันกลับไปดูเหตุผลว่าทำไมคุณถึงได้ก้าวออกมา คุณทำไปเพราะอยากจะเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหม ยอมเหนื่อยยอมลำบาก เพราะว่าอยากจะให้พ่อแม่สุขสบาย ยอมทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพราะว่าไม่อยากที่จะยากจนให้คนเขาดูถูก แต่พอมาเจอความเหนื่อย มาเจอปัญหาที่มันขวางอยู่ตรงหน้า คุณก็กลับหันหลัง กลับยอมแพ้อะไรง่ายๆ อ้าว และไอ้ทุ่มเททั้งหมดมาล่ะ ทุ่มเทไม่ว่าจะเป็นทั้งกายทั้งใจเนี่ย ทุ่มเทเป็นปีๆที่ผ่านมานั้น เพื่ออะไรคะ ให้คุณสู้ต่อไป สู้ไปให้สุดทาง เพราะบางครั้งชัยชนะหรือว่าความพ่ายแพ้ มันก็ไม่ได้ต่างกัน ก็แค่สู้ต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ ข้อ 2 มองหาสาเหตุว่าทำไมถึงไม่ไปต่อ หาให้ได้นะว่าทำไม คุณถึงยอมแพ้ ทำไมถึงใจไม่สู้ เพราะว่าเหนื่อย ไม่มีกำลังใจ ไม่รู้จะสู้ไปทำไม หรือว่าไม่มีจุดหมายปลายทาง เมื่อค้นหาสาเหตุได้ ก็ให้แก้ตรงสาเหตุนั้นนะคะ ถ้าเหนื่อยตัวก็แค่พักกายให้หายเหนื่อย ไม่ใช่ยอมแพ้ ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำก็หาแรงบันดาลใจเพื่อให้ตัวเองลงมือทำ ถ้าไม่มีจุดหมายก็ให้ตั้งเป้าหมายให้มันท้าทาย ถ้าไม่รู้ว่าจะสู้เพื่อใครก็ให้สู้เพื่อตัวเองให้ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ลบคำสบประมาทนะคะ ลบคำดูถูกต่างๆที่เคยได้รับได้ยินมา รถน้ำมันหมดก็แค่เติมน้ำมัน ยางแบนก็แค่เติมลมยาง ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาก็ให้แก้ที่เครื่องยนต์ ขาที่ไม่ก้าวออกไปเพราะว่าใจไม่ได้เดินไปข้างหน้า ถ้าใจพร้อมที่จะสู้ตลอดเวลา ต่อให้ไกลสุดสายตา ขาก็พร้อมที่จะก้าวต่อไป ข้อ 3 การฉลองชัยชนะ แม้ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เมื่อคิดโครงการขั้นแรกได้ ก็จงให้รางวัลกับตัวเองด้วยกาแฟสักถ้วยหนึ่งก็ยังดี ตอบอีเมลเสร็จก็ผ่อนคลายด้วยการลุกขึ้นไปยืดเส้นยืดสายสักหน่อย ตัดสินใจยกหูเคลียร์ปัญหากับลูกค้า ก็อาจจะฉลองความกล้าด้วยขนมถ้วยโปรด ต่อให้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแค่ไหนก็ตามนะคะ ก็ให้ฉลองค่ะ จงให้รางวัลและก็ชื่นชมกับสิ่งนั้นๆให้ได้นะคะ เพราะมันจะเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราอยากทำสิ่งดีๆต่อไป เหมือนเวลาที่เราปลูกต้นไม้ก็ต้องหมั่นรดน้ำทุกวัน ต้นไม้มันถึงจะเติบโตได้ ไม่ใช่รดน้ำแค่วันแรกที่ปลูก แล้วก็รอรดอีกทีวันที่ต้นไม้นั้นออกดอกออกผล คนเราก็เหมือนต้นไม้แหละค่ะที่ต้องการกำลังใจตลอดเวลาจนกว่าจะถึงวันที่ประสบความสำเร็จ ข้อ 4 หาข้อดีเวลาที่เรามีปัญหานะคะ เวลาที่มีเงินเรามักจะมีเพื่อนเยอะแยะมากมาย เวลาไม่มีเงินจะเหลือใครได้สักกี่คนคะ เวลาสุขสบายมีแต่ใครก็ไม่รู้ล้อมหน้าล้อมหลัง เวลาที่เราลำบากเนี่ยก็ยากที่จะเหลือคนอยู่ข้างกาย ข้อดีเวลาที่ชีวิตมีปัญหาล้มเหลวหรือว่าแพ้พ่ายก็คืออย่างน้อยๆค่ะเราก็จะได้รู้จักคน เพราะบางคนทำตัวเหมือนกับเงา เราจะเห็นเงาเมื่อเวลาชีวิตของเรามีแสงสว่าง แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตของเรามืดมิดเมื่อไหร่ เงาเหล่านั้นมันก็จะหายไป นะคะ จง สู้ต่อ อย่าไปท้อให้มาก เพราะอย่างน้อยความลำบากมันก็ทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้น